หนึ่งหอยแมงภู่เจ้าปี้ซื้อมา วันนี้จะย่างข้างนอกระเบียงคู่สาเล่นกันมวนๆอบอุ่น <laughs> เจ้าปี้กินพิซซ่าหนามือนี่หนาเออ
กินนิดเดียว หิวข้าว
เออแป๊บนึงเดี๋ยวหนึ่งข้าวไม่นานหรอก
อุ้ยขายอีกแล้ว
สุกแล้วจ้า หอยเจ้าปี้สุกโอ้ยหอยคนเหนืองามจัง งามแต่งามว่าดูสิเพอเวอร์เพอว่าเออเยอะอะย่า อย่าคิดลึกเด้อหอย หอยก็คือหอย ส่วนน้ำจิ้มคาดว่าปีหน้าจะเสร็จจ้ะถึงจะได้จิ้ม จิ้มสามรสคนนี้คนเดียวเท่านั้นที่ทำอร่อย นอกนั้น ไม่เป็นทาชิแตก
ก็ต้องดูเนาะอันไหนกินดิบอันไหนกินสุก
เอาจานงามช้อนทองมาให้
แต่ไม่มีใครนั่งเลย
แต่ไม่มีใครนั่งเลยดูสินะ VIP อะ <laughs> VIP แหมบอกว่ากันมันใส่ช้อนทอง
พี่เจียง อุตส่าห์ว่ามาถึงจะได้กินเนาะพี่เจียง
ปกตินี่ไม่มีให้ใช้นะช้อนทองอ่ะเนี่ยติบข้าวเหนียวก็สองอันน่ะ หอยก็อ้าดีไม่ใช่อันนี้นะหอยนี่จ้า
ไม่ใช่หอยนู้นนะ
เอออันนี้ไส้ของเมื่อวานจากที่ของปีกายนี่ก็ไม่รู้
ครบ1 ขวบพอดีเนาะ
อันนี้ก็ขาแกะรอการย่างอยู่จ้ะส่วนอันนี้ขาไอ้น้อยอย่าไปดูเด้อ
ไม่ต้องดูหรอก
น้อยมึงเอาอย่างมาก็ตับวะติ อันซีเซียให้ละ
ไหนปลาหมึก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตับหมู
โอ้ตับหมูจะให้ลาบหรือว่าจะเทดจุแจว
ก็เอ้ยจักแล้วเนาะ
ถามน้องเบิ่งน้องว่าต้องการอะไรเดี๋ยวไป
ถามน้องเบิ่งน้องมันมันได้ยินว่ามันว่ามันอยากกิน
มีพิซซ่าน้องกุ้งซื้อมากินไม่หมด เออนี่เค้กไอ้น้องกุ้งสั่งกับไอ้ก้อยมาสั่น เค้ก butter cake แซ่บแซ่บนี่แซ่บเป็นอย่างนี้ สนใจสั่งได้นะ ไอ้น้องก้อยที่เอเนสวกิน200คนแซ่บไม่มากเคยสั่งอยู่แต่มันไม่สั่งมาเมื่อเดี๋ยวกินของพี่น้ำน้องกุ้งวันนี้ อันนี้ บักกะเหลาให้เป็นอาหารเที่ยงสามี เอออาหารแรงเราผิดนะ
Ja. Jeg stikker inni. Ja. Ser jeg med en gang.
ป้าทำให้อยู่เอออย่างนี้แหละแล้วเอ็มก็ทำหมุนไปหมุนมาลูก
ย่างปลาหมึก น้อยว่าปลาหมึกนี่5 ปีแล้วมันว่า
Nok!
เอานุกอะไรมันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยโซเฟียมัสเมลโล่นั่น
Marshmallow.
อย่าไปบอกไอเดียนะเด้อมันกินโทรศัพท์
ห้องอะไรได้ล่ะ
บอกว่ากูไปอยาก
แต่ตอนนั้นคุณเล่นมันเล่นญี่ปุ่นกับเล่นกับผู้ใหญ่ญี่ปุ่น
กิกระใบเต็มจนว่า มาแตะ
เต็มคือกันอยู่เตีย
Smalta.
น้องกุ้งจะไปเสิร์ฟจ้ะแบบน้องเขาสวยเขาเหมาะกับการเสิร์ฟมาก เบื้องหน้าก็รู้ว่าเค้กแซ่บเลยบริแซ่บกับคนเห็ดเด้คนเสิร์ฟเขาให้เสิร์ฟเก่งเสิร์ฟเป็นนะจ๊ะ
บาชโกจะไปไหนเนี่ย
เออวางไว้นั่นแหละเขาหยิบเอง
Mye kake.
แล้วค่อยเอาจานมาให้เขา
เก็บอันนี้
Begynner å
บักกะเหลาต้องเอาใส่ตู้เย็นเจ้า
ยังไม่ว่างจ้ะอันนี้เต้นเด็กน้อยเด็กน้อยให้เต้นเล่นนะนี่ <laughs> จักมันยังเป็นยัง
เสิร์ฟทั้งเคฟเสิร์ฟทั้ง
หนูจะต้มน้ำร้อนพี่น้อยเอากาแฟไว้เดี๋ยว
ดูคนเสิร์ฟก็รู้ว่า
เดี๋ยวพี่ไปต้มเองเดี๋ยวพี่ไปต้มเอง
บอจะต้มมือสเตนมันตัว
อร่อย เนี่ยว่าคนทำไม่ได้ทำอร่อยนะคนเสิร์ฟเสิร์ฟอร่อย
มันนักเดี๋ยวมันก็แห้งกับกุ้ง
บ่กินไม่โหลดเดี๋ยวมันก็นี่หรอก
ตามบายจ้า โอ้ลืมย่างขาน่ะ ขา
อิ่มแล้ววันนี้ไผ่สนใจเลยนะ
ไม่ไปสนใจขาแกะแม่เอม่าเลย
บัว แต่ไอ้ขาแก่ยิ่งไกลจ้ะขนาดปลาหมึกนี่ยังไม่มีใครมองแล้ว
เออ หุ่น
ดู
ก็ว่าอยู่เรื่องปลาหมึกเนี่ยเริ่มไปตะกินแล้วเด้พี่เจียมสะดอก
กินได้แล้วนี่น้อยเนี่ยกินได้แล้วเนี่ย
กินได้แล้วเพราะว่า
ได้แล้วเธอ
เธอเอามาปาดซีมสักอันสิ
อันนี้น่ะฉันว่าพอแล้วนี่
มาตักเถอะ
กัน ไอ้แม่มันเทศเหรอยังเทศ
บายนะจ๊ะ ทำไมมันหาดอย่างนี้น่ะ อันนี้ให้สาจ้า ป้าป้าวินโดฮาวิน สกอร์ป้า มันผัวกับบ่ปากผัวก็ได้โอ้ย พอดีผัวเป็นคนขี้อายนะจ๊ะ
เย็นไม่อร่อยไม่อะไรก็
มากินอันขาแกะเด้อขาแกะกับนี้อยู่นี่ นะลูกว่าที่นอนเห็นบ่ไม่ได้บอกนะกันห่าง ไอ้ก้อนแบบนั้น กุ้งตับมึงไม่แล้วพี่น้อยไม่ดูให้เลยอ่ะ
พี่น้อยหิวยัง เพิ่งจะพีกเอง
น้องกุ้งนี่คนงามเนาะพี่เจียมเนาะหั่นแตงโมก็งามอีนี้ถึงจะปากไล่แต่ว่ากะงามนะจ๊ะเฮ็ดหยังกะงามอีน้องกุ้งน่ะบ่มันมึงหนักน้อย
กูรู้แล้วว่ามึงตอแหลตอหลอกก่อนมึงก็ว่ากูหั่นแตงโมนะ
ยาก ใส่หนักๆหน่อยไปเตรียมกันได้ที่หัว
เคลียร์น้ำมันลงก่อน
แพงช่วงนี้ซื้อเต็มราคาหนา
มามา
เออมันปลาเข็ม
มา
เขาบอกว่าน่าเปิดจะทายหูใบของพี่เจี๊ยบมาเปิดก็ไปพรยืนพรนะมัน
อืม อ่ะพี่เจียม
มันฝาดน้อยนึงน่ะพอดีอยู่ถ้าฝาดมากมันจะกินยาก
แม่มึง
บ่ให้เขาเห็นขวดไว้แล้วเขาจะรู้ว่ามันถือ
พี่เข็มจานที่เราซื้อพร้อมกันของหนูแตะหนูเหลือใบเดียวใบเล็กอันหนึ่งใบใหญ่อันหนึ่ง
มันบอกกูหาเทือแล้ว
นอกนั้นมันปิ้นหมดละเพราะว่าเรื่องหนูไปใส่ตู้ตรงนั้นแล้วหนูเอาตีนดันตู้ใส่ นั่นเรา
บ่มันดันดอกมาตีนถีบน้อยน้องมึง
เสียดายแค่ตั้ง40 ปลายแล้วเนาะหนู40 หรือ 30ไม่รู้จำไม่ได้ละ
ลด 40หรือ50%นี่ล่ะ
ปุ่นอ่ะอันนี้เตียนโต๊ะใส่ของมาดามนะ
ยามันขอให้กูได้จุดจ้ะ
นั่นละเขาใส่มึงหาจังสันละ
เคบับ
อืม
สุกไหมจ้าน้อง
สุกสุก สุกนิดสุกหน่อยสุกครึ่งสุกกลาง แต่อย่าปาดเขาว่ามันมาแม้นมันกระดูก
มีด
<laughs> ฮ่ามึง
กระดูก มีกันน้อยๆที่น้อง
น้องเมาน้องเมา
น้องมาบ้าน้องไม่ได้ดื่มอะไรนี่ปาก น้องเขาไม่ได้ดื่มอะไรเขาจะเมาได้ไง สุกพอไหม ถ้ามันยังดิบๆก็พอแล้ว นั่นแหละกินมึงมันน่ะ
มันดิบนิดเดียวเขาก็ต้องกินอย่างนี้แหละกิน
เออให้พี่น้อยชิมหน่อยพี่น้อยก็ชอบสุกๆดิบๆ
สุกกินดิบ อืม ชอบของดิบนะจ๊ะไม่ชอบของสุกๆดิบๆอืมก็นั่นแหละ
หำยังดิบเลยนะน้อยเนาะ ไก่หำยังดิบจ้ะ
อืม เขาใช้ก็ทำไปงั้นเขาไม่ให้
อะ
เออ
มา
บ่อยมากงั้นนะ เออ
<laughs>
ตัวน้องกูนะสู
จังว่า
อันนี้บทสุกก็ได้หั่นให้แม่เออพอแล้ว
เอาพอ
กินมึงมันนี่แหละ
อันนี้ก็มีไปย่าง
นะ
ชิมทีนี้
กูไม่ได้หั่นนะมึงหั่นมึงก็กินนะ
อืม พลาดแล้ววันนี้ผู้หันได้กิน
พี่น้อย
แม่พญาสแต็กโอ้ยกินจ้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มโอ้ยมันเห็นอันนี้ เห็นออเรนจ์จูดน้อง อันอีน้อยบ่ได้กินได้จ้ะอันเขียวๆนี่ ถ้าไปกินมันออกมาอยู่นี่
อืม
พุ่นขาแกะแม่เอ็มม่าให้เจ้าเห็นบ่ รอบดึกดึกตัวประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วบ่น้อย
กว่าแล้วล่ะ
เออพุ่นละ5-6 ทุ่มอะไรจังที เยื่อนง่ายกัน
ตะกร้าผ้าเจ้านะเก็บไปโหลดเนี่ย
เอา ผ่าสองมือวางในตากสักแค่นั้น
โซเฟียเนี่ยของเล่นถอยไปลงไปเรียนเนี่ย
5 ทุ่มกลัวแล้วแยกย้ายไอ้น้อยก็กลับบ้านเมื่อกี้นี่
เอา ตะกร้าผ้าฝนมันมืดมาแล้ว
เออเอาไว้ที่เจ้านี่แหละเผื่อหมอกมันลงผ่าซักสองมือว่ะมา
บอก
เมื่อแต่เที่ยวบนเวลาตาก
มันจะตกหรอก
ขาแก้กระซุกสิเก็บแล้วล่ะ5 ทุ่มกว่าๆแล้ว ที่จริงบ่ได้มืดเด้
อันนี้ผ้านี่เก็บไว้ข้างในข้างนอกเลย
เอาไว้ข้างในเพราะพี่จะซักแล้ว ที่จริงข้างนอกนี่บ่ได้มืดเด้ เนี่ยแต่ว่าอยู่ในกล้องมันมืด มันมืดแล้ว คลิปนี้พอสำนี้เลยเนาะคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อ กับแม่เอ็มม่าใหม่ สวัสดีจ้าเด็กแล้วจ้าบ๊ายบาย